ໝານບໍ່ ໝານບໍ່? ປາດ ບາດແລກເລີຍ. ບາດແລກເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ນະ.
ແລ້ວງ່າຍໄປຈ້ະ.
ປາ ກຸ້ງໂຕສົດໆເລີຍ. ໄດ້ກຳໜຶ່ງ ສອງກຳ ສາມກຳ. ປາໂຕ ໂອ້ ຖືວ່າໝານນະ. ປາໂຕ ແຊບເລີຍນະເລີຍ. ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍໄປນາອີກຄືເກົ່າທຸກຄົນເລີຍ. ໄປຫາປູມັນມື້ນີ້ນະ ໄປກັບເມສອງຄົນ. ຕອນນີ້ກໍແວະເກັບໝາກກະອອມກ່ອນ ໝາກກະອອມສຸກ. ນີ້ເດ້ ມັນຫຼົ່ນນະ. ເອົາໄໝ?
ໂອ້ຍ
ເມື່ອກີ້ນີ້ຊຶ່ງເກັບໝາກກະອອມສຸກທຸກຄົນເລີຍ. ບັດນີ້ເຮົາຊິໄດ້ໄປຕໍ່. ຮອດນາພໍດີ. ມາຮອດແລ້ວກໍໄປຫາປູມັນກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ປູມັນຂຶ້ນມາເຮົາຍັງຫາຢູ່ໃຫ້ກິນ ຫາກິນຕອນທ່ຽງນະ. ໂອ້ ປູມັນຢູ່ໂຊນພຸ້ນແຫຼະ. ມື້ວານມື້ຊືນນັ້ນແຫຼະຝົນຕົກ ມື້ວັນທີ 4 ນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ຝົນຕົກ ປ້າແຮງເຕີບ ພໍດີໂສງເຮົາປູມັນເລີຍ.
เมื่อวานนี้เฮาก็ปูได้หลายเติบไปทุกคนเลย โอ้โห นี่สิมาปูต่ออีก แต่ก้นก็ยังบ่ทันแล้วนะ ยังเพิงนะ เอาปูไปก่อน เอาจิลุงมาจอมกุ้งมื้อนี้นะ ยอมเอาน้ำโมะยอม จีก็จีมาตะเฮินแน่ ยอมแล้วก็ยาตะไว้แล้วก็ไปปุ่ม มื้อนี้สาวเพ็ญไม่ได้มาทุกคนเลย ซอยงานดองเขาอยู่บ้าน มื้อนี้เฮาก็ได้มากับเม ไปหาตัดลำมันก่อน ปูมันต่อบัดนี้ กามันก็ได้หลายหลาย โอ้ หลายขนาดเลยกามันนะ ตัดประมาณสองข้อ สี่ห้าข้อทุกคนเลย ฝนตกแล้วก็ป่งหะเลย หะมันนะ ปูเม่นถือว่าได้หลายเติบทุกคนเลย ตอนนี้เฮาก็ฮ้อนแล้ว เฮาก็สิไปหาย่อจิลุงไว้ก่อน ปุ่มไว้แล้วเลยจิลุง มันสิมานบ่กุ้งมื้อนี้นะ ไปเลยทุกคนเลย โอ้ ปลาอยู่ผายบ่ ปลาปูมันตอนแลงลงมาปูอีก โอ้ หมานอยู่บ่ สิเลยจิลุงผัด โอ้ น้ำก็แห้งแล้วทุกคนเลย มื้ออื่นมื้อฮือเฮาสิมาดูปลา นี่ น้ำแห้งแล้ว ผายนี่กะ โอ้ ปลานี่พอได้กินอยู่ได้นี่ ดูบนี่ ปลาซิว ปลาขอน้อย ปลาดุก โอ้ หลายได้ผายนี่กะ หมานบ่ หมานบ่ ป๊าด บาดแรกนะ
มา
บาดแรกนะทุกคนเอ้ย นะ
แล้วง่ายก็จ้ะ
ป๊า กุ้งตัวสดๆ เลย ได้กำหนึ่ง สองกำ สามกำ ป๊าดโต โอ้ ถือว่าหมานนะ พู้นนะ บาดเดียวนะ เอาอีกจัก 2 บาท 3 บาทนี่ก็ โอ้ย แล้วเลยก้อย ป๊า กุ้งตัวพอดีกินเลยนะ ตัวงามๆ เต้นดองๆ อยู่เลย โอ้ ถือว่าหมานเติบทุกคนเลย เฮาก็ไปเมือเถียงก่อนบัดนี้นะ เมือจักหน่อยเฮาสิมาย่ออีก โอ้ ย่อกี้นี่ก็ได้ 3 กำ ย่ออีกบาดหนึ่งถืกส่ำมื้อกี้นี่ก็ โอ้ ถือว่าหมานมื้อนี้ ฝนตกใหม่ เฮาสิไปหาแหย่เบิ่งไข่มดแดงก่อน มันสิไข่บ่ หาแหย่ไข่มดแดงก่อนทุกคนเลยนะ อยู่อันแคมเถียงเฮานี่แหละ มื้อกี้นี้เฮาก็ไปย่อจิลุงมา จักหน่อยเฮาไปย่ออีกจิลุงนะ มาเฮาแหย่ไข่มดแดงก่อน ฝนตกมื้อวันที่ 4 นั่นแหละ โอ้ ตกแฮงเติบ มันสิไข่บ่นะ แต่เก่าสิฝนตกแล้วมันไข่ทุกคนเลย เฮาสิไปแหย่มันก่อนนะ ฮังมดแดงนะ เฮาแหย่ก่อนนี่มันเฮ็ดใหม่อีก แหย่มดแดงอีกบัดนี้ ป๊า ใหญ่เลยบัดนี้นะ มาเฮ็ดกะฮังใหญ่เลยทุกคนเลย คันมันไข่สิสองฮังนี่พอ
แม่นมันละคู่โฉโหผมหางละไปจัก
เอาเชื่อไข่มันนะฮะ ตกออกมาแล้ว เอาดิ เอาดิ โอ้ ไข่โคลงมาบัดนี้
โอ้ย
ไข่อยู่ทุกคนเลยได้พี่ลายพูดนะ วันนี้เราสิก้อยใส่กุ้งเลย ก้อยกุ้งใส่ไข่มดแดงมันนี่ป้าสุดยอดเลย แม่มันไตออกมาเลยทุกคนเลยแม่มันเธอไปเฮ็ดห้างไหม เอาตะไคร่มัน
ก็มีแต่กินมันคือฮะ
ที่หัวแม่มันออกแม่มันยังมีหลายไปเลย สำนีพอดีนะซื้อก้อยกุ้งเลย ไข่มันนะ พอดีเสียก้อยกุ้งเลย
มันน้อยเดียวนี่
วันนี้เราก็ได้ไปหายามจิลุงอีกคนทุกคนเลย ย่อเอากุ้ง อันนี้นะ มดแดงเราก็ได้ น้อยเดียวนึงกินเองพอดีเรามาเสิร์ฟก้อยกุ้งเลยแม้มันก็ยังอยู่เลย พยายามจิลุงก่อน หมานบ่บาดนี่หมานบ่
หมานแน่นอน
ลุ้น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  ย่อ2 บาททุกคนเลยพ่อก้อย2 คนหนึ่ง มื้อนี้นะ ตัวนี้ตั้งไว้อีกตอนแรกเฮา สิมือแล้วเฮาก็มาย่อ วันนี้เฮาสิมือหาให้จุ้ยกินก่อน หาเก็บผักเนาะนี่ หรือใบเบอร์บกนี่ป้ากำลังปรุงงามเลย กระปุกหญ้าก็ควายกินทุกคนเลยควายก็เจ้าปล่อยนะ หาดังไฟก่อนทุกคนเลยที่หมกเพชร โอ้มันนี่ก็อากาศก็ร้อนหลายทุกคนเลยผู้ ฝนหากระตกวานเมื่อคืนนี่แหละแต่ว่าอากาศก็ป้าตก เอาขนาดเลยคือฝนสิตกอีนี่ เบิ่งท้องฟ้าก็สีครึมๆบาง นั่นก็ตอนบ่ายๆ ได้ผักเนาะมานำ นี่เด้เฮากันนี่
สมอบ่
โอ้เจมอนี่ เลือกกุ้งก่อน ปลากุ้งตัวใหญ่ลงมาเลย
โอ้ น้ำมันปักเลย
เลือกกุ้งมาก้อยก่อน
อืม
ปลาก็เฮานำปลามีเอาปลานะเอากุ้งสดๆเลย ตัวนี้ไข่มดแดงตัวนี้ ไข่มดแดงเชื่อนำทุกคนเลย
โอ้ย พวกเจ็บ
ก้อยกุ้งใส่ไข่มดแดงมานี่บ้าตัวสุดยอดเลย
อืม ดีละ
ปลาซิวฉันนี่เอาเฮานำเลยไปแล้วเลย มาพี่ดูโทยนะ เสือปลาเลย
อ้าวดูก็มาสาวกัน งานดองเอาละ คือเกิดเป็นโมเสือมัน
ดอกกายมอสื่อ
ดู จะเกิดจะโน่น
เขายังมีพ่ออยู่ทุกคนเลย ยังมันมีชมนะ มันสีขาวเขาจะเอาหมดแดงมาเสิร์ฟอีก ซื้อเกลือซื้อเป็นโนก็ เกี่ยวทาเด้อ เกลือเป็นเม็ดว่ะ
เราเอามาพัดดูว่า
โอ้ไป
โอ้
ดอกกายพุดลดมอนี่ ไปพันมดแดงก่อนทุกคนเลย ปลาตัวกุ้งเต้นกุ้งเต้นกุ้งเต้น มดแดงกัน ปลาตัวสุดยอดเลยบาทนี้เชอะ ซิม ซอยหอมปีลงก่อน ปลาตัว
โอ้ที่เขากินหมดเลย
โอ้โหกะ จะเบิดพอดี ปลาตัวแซ่บเลยนะเลย
วิ่งดองแปดแปดสุด
ว้าเต้นดองๆอยู่เลยทุกคนเลย ก้อยกุ้งกินกับผักเนาะมานี่ป้าสุดยอด มามาทุกคนกินข้าวเทกันเดียวนี่ นะ
โอ้
ก้อยกุ้งคักขนาดเลย
ซอยผักกระสันไปเลย
คำโนโน่เลยนะ มามาทุกคนก้อยกุ้งนี่ กับผักเนาะมันนี่ สุดยอดเลย
เด้อกินข้าวง่ายมันเด้อ เค็มเนาะ อืม นะแต่ว่ามันมุงอ่อน มึงก็ใส่
มีแซ่บเลยโม
อืม แต่ตรงนั้นก็แซ่บ มันก็สอง ปลาปลาก้อยกุ้ง อืมเขาหานี่
โอเค ทุกคนเลย ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะ มื้อนี้มานามาหาปู่มัน ปู่มันกะเอาจิลุงไปตั้งไว้ ย่อ เอาย้อมน้ำโมนำ ย่อ 2 บาทนึงกะพอดี พอก้อยเลย มื้อนี้กะเฮากะแหย่ไข่มดแดงแน่ แหย่ไข่มดแดงกะมาก้อยใส่เดียว ปลาตัวสุดยอดเลย มื้อนี้ก้อยกุ้งใส่ไข่มดแดง ถือว่าสุดยอดเลยทุกคนเลย ตอนนี้เฮาก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกะ สำหรับคลิปนี้กะจบลงเพียงนี้ คลิปหน้า พอเดี๋ยวใหม่ ขอบใจที่ติดตามและรับชม หมุนถ่าย หมุนถ่าย เฮินเมิดเด้อ
โอ้ เผ็ดขนาด หมดแน่นอน กันอิ่ม